ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยเนาะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันนั่นเองนะครับผมโอ้โห ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin ของ Veera นั่นเองนะครับผมที่แบบว่าโอ้โหอลังการงานสร้างสุดๆโอ้โหเมื่อไหร่จะขึ้นหน้าจอเนี่ยเออนี่เห็นป่ะมันอลังการงานสร้างสุดๆนะครับผมอารมณ์แนวเหมือนเป็นแบบนางฟ้านางสวรรค์โอ้โห มีนางฟ้าตั้งตั้งห้าองค์แน่ โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น skin นี้กันนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะชนะในศึกครั้งนี้หรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ฉันจะเล่น mage นะครับผมเออเจอห้องกันไปที่เรียบร้อยและอีนี่ก็ไม่กดล่ะกดดิ กด โอ้โหเออกดสักทีอีเวนโอเคเดี๋ยวอ่าหาอีวีล่าก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโดนแย่งที่ไหนวะวีล่าอืมอ่านี่ไงเจอละโอเค นี่เห็นป่ะคือ skin มันสวยนะ skin มันสวยมากและคือเป็นแบบโอ้โหนางฟงนางฟ้าดูดิโอ้โห อลังการมึงจะอลังการเกินไปแล้วอันนี้น่าจะเป็น skin ที่อลังการสุดของวีล่าละมั้งเนี่ย อืมเออสวยงาม โอ้โหฝั่งนู้นเลือกโบบารอนมาบ้าบอคอหอยทอดที่สุดและเป็นตัวตึงๆทั้งนั้นเลยฝั่งนู้นโอ้ยแล้วเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เกมเริ่มแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราไปเลนกลางกันก่อนดีกว่าเอมา ดูนะครับผมดูดิดูท่าเดินออกมาดิมีความเป็นเหาะเหินเดินอากาศได้ด้วยนะครับผมดูเออเดี๋ยวก่อนนะครับผมเดี๋ยวอีตรงนี้มันน่าจะมีคนอ่านี่ไงเจอแล้วนี่แน่ไปไปก่อนยังไงจ๊ะเฮ้ยังไงอืมเดี๋ยวต้องโดนนะครับผมเดี๋ยวต้องโดนเอนี่แน่ปล่อยไปเลยครับผมนี่แน่อุ๊ยมีคนดันนี่ไงยังไงอีแวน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 อื้อหือเดี๋ยวแกระวังนะนี่แน่ปล่อยพลังไปก่อนอื้อหือเรียบร้อยยังไงอุ๊ยอุ๊ยเกือบโดนปาดเดี๋ยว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 นี่แน่ปล่อยไปก่อนครับผมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนอีอีพวกนี้ต้องโดนนะครับผมนะไปไหนละ อ่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออดีแล้วครับผมที่ได้ first blood ไงนี่แน่ stun ไปก่อนนี่แน่ปล่อยไปก่อนนะครับผมยังไงต้องโดนนะฮะอีนี่เออได้คิวหนึ่งคิวนะครับผมถือว่าเลิศสุดๆเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยอุ้ยได้ไหมโอ้โหไม่ได้ โอเคเราขอนกก่อนนะครับผมนะอีนี่มันน่าเก่งเดี๋ยวเรากลับเลนกันก่อนดีกว่าเอ เลนเราน่าจะมีการแบบว่าอันนี้เกิดขึ้นนะครับผมนี่นะเคลียร์คลิปไปก่อนครับผมหนึ่งคือเอฟเฟกต์มันก็สวยอยู่นะสวยมากเลยแหละอืมยังไงจ๊ะอีกข้างล่างเดี๋ยวต้องโดนนะครับผมอีกข้างล่างเดี๋ยวเราไปเล่นอีกข้างล่างกันหน่อยดีกว่า อื มอ้าวอีโบบารอนเดี๋ยวก่อนนะอีนี่มันหน้าเก่งหนีเขาป้อมไปละนี่เนี่ยปล่อยครับผมหนึ่งไงจ๊ะนี่เนี่ยยิงยิงเออเอาอีเวนมีคนตุยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องขึ้นไปเลนกลางกันก่อนนะครับผมกลับเลนดีกว่าอืม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่แน่ต่อยครับผมหนึ่งอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 นี่เนี่ยปล่อยไปครับผมนี่แน่หนึ่งยังไงเออจัดการมันแกจัดการมันเออดีมากครับผมหนึ่งเยียบย้อยคือเราเป็นตัวเปิดได้ดีที่สุดโอเคครับผมมาเนี่ยเก็บรับประทานเลือดกันก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะอีพวกนี้ต้องโดนนะฮะผมอีพวกนี้นี่มันหน้ามันโหนกเก่งเดี๋ยวอีตรงกลางบนเดี๋ยวต้องโดนนะครับอืมอีแหยนไงอีแหยนต้องโดนนะครับผมอ้าว <laughs> ตุยไปแล้วหนึ่งโอเคก็ยังถือว่าโอเคอยู่อุ้ยอุ้ยอีแวนอยู่ตรงนั้นอะไรอุ้ยมีคนอยู่ในพุ่มแกนี่เนี่ยปล่อยครับผมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อู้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 เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงนี่เนี่ยเวนนี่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 อืมมันหน้ามันโหนกเก่งล็อกเก่งไงเมื่อกี้นี้บ้าบอมากนี่เนี่ยเคลียร์คลิปก่อนนะครับผมโอเคเราขอวาร์ปกลับบ้านก่อนดีกว่านี่ถ้าวาร์ปกลับบ้านก็จะมีความแบบแบบอลังการสุดๆอืมร่ายรำบนสวงสวรรค์เยี่ยมมาก ข้างล่างมันมีการบวกกันเกิดขึ้นเราจะต้องไปจัดการมันนะครับผมยังไงอีนี่มันหน้านี่แน่ตบไปก่อนครับผมนี่แน่ อุ๊ยไม่ตายอะไรวะเดี๋ยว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 อีนี่อีนี่มันเก่งเออจัดการมันเออเยี่ยวมากอีเคนของเราเยี่ยวมากนะครับผมบ้าบอคอหอยทอดมากเมื่อกี้นี้ไม่ต้องช่วยฉันก็ได้เนาะเดี๋ยวก่อนนะอีตรงกลางมีใครอีกไหมเนี่ยไม่น่ามีใครเนาะโอเคขอเคลียร์คลิปก่อนนะครับผมอย่ามาแย่งเหรียญฉันสิเออยังไงอู้อีนี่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 วิเราเอาป้อมได้แล้วเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหมันมากันสองตัวเดี๋ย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 วแยกย้ายกันก่อนนะครับผมแยกย้ายกันก่อนเอไปเอาอีกข้างบนดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงตรงนี้มีใครอยู่อุ้ยอีนี่มันนะอื้อหือไม่ได้ไงเดี๋ยวไปเอาข้างบนก่อนดีกว่าก็ได้อืมอีข้างบนต้องโดนอ้าวแทงกูตุยแล้วล่าสุดเอ๋ยมีคนตุยอีกสองคนอุ้ยแกไอริไหวไหมน่ะไอริระวังนะแกนี่เนี่ยซาเดดซาดุดอืมนี่ไอริเราก็เก่งอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเต็มเต็มเลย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 เดี๋ยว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 นี่เนี่ยหันหลังกลับไปสู้ก่อนแล้วก็นี่ปล่อยไปก่อนครับผมยังไงอู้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 เดี๋ยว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 โดนล็อกเออ ตุยตุยเลยอีเวนตุย ดักพุ่มก่อนดีกว่านะครับแบบมีคนมานี่ไงยังไงครับอีนี่แหยนไม่ต้องหนีนะครับผมล่าสุดวายตุยไปเลยอุ๊ยอะไรเอียเลเตอร์อย่านะครับอย่าอย่าอย่าเออยังไงยังไงสู้ไม่ได้ละสิวายสู้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะอีนี่มันน่าโอ้โหคลิปแม่งก็เคลียร์ไวเหลือเกินเคลียร์กันไวเก่งนี่เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าอ่าค่อยๆเคลียร์ไปนะฮะนี่แน่ฟูดูดูดูจิ้วโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวก่อนนะขอแบบว่าไปดูเลนกลางกันก่อนเลนกลางน่าจะได้หรือเปล่าเอเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยเดี๋ยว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 อีนี่มันน่าเก่งไงเฮ้ยเรามากันตั้งสี่ตัวเราจะไปกลัวอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาป้อมมันหน่อยดิโอ้โหไม่ได้อะมันเคลียร์ creep ไวเกินอ่ะเอียเลเตอร์อ่ะอืมข้างบนมีการบวกนี่เนี่ยกระโดดชมดุดยังไงครับต้องตุยนะครับผมอีนี่มันหน้าต้องตุยไปเลยครับผมวายยังไงอีนี่อีกตัวหนึ่งไงนี่เนี่ยกระตุดนี่เนี่ยนี่เนี่ยอู้โอ้โหโดนอีกแล้วนะครับผมอีเวนตุยเก่งเออฆ่ามันดีอีนั่นน่ะโอ้โหไม่ได้รอบนี้เราจะไม่ตุยแบบโง่ๆนะครับผมยังไงเออเดี๋ยวก่อนอีนี่ยังไงเออเข้าไปเลยนี่เนี่ยโดนไปซะหนึ่งอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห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 เพิ่งเดินมาแค่แป๊บเดียวเองตุยเลยดักพุ่มดีกว่าเออยังไงครับนี่เนี่ยโดนส้มหยุดไปก่อนแล้วก็โดนไปซะเออเรียบร้อยอะไรครับอีแหยนจะคิดจะริอาจอุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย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 เดี๋ยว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 อุ้ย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 เกือบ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 อุ้ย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 โอ้ไม่สู้ดีกว่านะครับผมไม่สู้ดีกว่า <laughs> ไปเติมเลือดก่อนอีหอยหมาตอนนี้นะครับผมเราก็ดันป้อมมาเกือบจะถึงบ้านมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่มันหน้าเก่งกระโดดเก่งใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยโอ้โหเต็มเลยเดี๋ยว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 นี่เนี่ยปล่อยไปก่อนนะครับผมลำยงเลยอะไรครับผมต้องโดนนะครับนี่เนี่ยเออ double kill แบบสวยๆยังไงครับอีนี่มันหน้าต้องโดนนะครับผมนี่เนี่ยเออ triple kill แบบสวยๆแย่ยังไงตอนนี้เริ่มห้าวแล้วนะครับผมวีล่าเริ่มห้าวแล้วตอนนี้ยังไงครับอีนี่มันหน้าเก่งเดี๋ยวก่อนขอเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมพวกนี้มันชอบแบบว่ามาดัน creep บ้านเรายังไงครับอีนี่ต้องโดนนะครับต้องตุยนะครับผมเออรถถังมันหน้าตุยไปเลยจ้าอุ๊ยตอนนี้ฝั่งมันตุยกันสี่ตัวแล้วว่าเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะต้องแบบว่าชนะในศึกครั้งนี้แต่ก่อนเอเดี๋ยวขอเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมนะเพราะว่าเราต้องการที่จะเคลียร์นี่เนี่ยโดนไปซะหนึ่งนี่เนี่ยยังไงยังไงเออโดนไปซะอีรถถังแบบเดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าไปเอาป้อมบนกันก่อนดีกว่าอุ๊ยอะไรครับนี่เนี่ยโดนไปซะหนึ่งเออตอนนี้เราเราได้ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรวะไอแช่มาแล้ว ยังไงครับ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ อีแวนมาไง มั่นหน้าเก่ง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เราว่าเราไปสมทบกับทีมดีกว่า ยังไงครับ นี่แน่ต้องโดน เออ เรียบร้อย อุ๊ย เดี๋ยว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  อุ๊ย อุ๊ย แช่ก่อนครับผม แช่ก่อน แช่ก่อน ยังไง อุ๊ย อุ๊ย นี่แน่ต้องโดนนะครับผม อีนี่มั่นหน้า ยังไงครับ ต้องโดนนะครับผม เออ อย่างน้อยเราก็ได้คิวไปหนึ่ง โอ้โห มีแต่ตัวที่แบบว่าเกือบตุยกันทั้งนั้นเลยอะ <chuckles> เราก็เกือบตุยนะครับผม เกือบตุยแล้วไงฉัน เฮ้ย หรือว่าเราขอกลับบ้านก่อนดีกว่า ดีไหม เฮ้ย เดี๋ยวขอตีป้อมก่อน ยังไงครับผม นี่แน่ตีป้อม ป้อมจงแตก เออ เรียบร้อย ป้อมแตกเรียบร้อย เรียบร้อย สวยเก๋ บรรเลงเยี่ยวเยี่ยว เดี๋ยวก่อนนะ นี่แน่เคลียร์คลิปก่อน เรียบร้อย ไปกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับผม ได้ป้อมละหนึ่ง รอก่อนนะ มาช่วยแล้ว ยังไงครับ นี่แน่ต้องโดนนะครับ อีนี่มันหน้า อุ้ย เดี๋ยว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 เต็มเลย เต็มเลยตรงนั้น อุ้ย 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 เอาไงต่อดีอะ อุ๊ย เคนตุยแล้วล่าสุด เดี๋ยวก่อนนะ เออ มาละไอดิฉัน ยังไงครับ นี่แน่ปาไปก่อนครับผม อีนี่มันหน้าเก่งไม่ต้องมานะครับ นี่อีคลิปพวกนี้นี่ต้องโดนตีนะครับผม ยังไง อุ๊ย อุ๊ย แกระวังนะ เทน แกเกือบตุยแล้วว่ะเมื่อกี้เนี้ย ระวังนะทุกคน ทุกคน ใจเย็นๆนะ แป๊บหนึ่ง อุ๊ย เออ ตอนนี้น่าจะแยกกันแล้วนะครับผม น่าจะแยกกันละ เดี๋ยว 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 เราต้องดันคลีปเข้าบ้านนะครับผมนะ ตอนนี้ เอ ต้องรอแบบว่าทีมเกิดก่อนนะ อืม มันต้องรอทีมเกิดก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องอีพวกนี้ต้องโดน มันต้องมาตรงกลางแน่ๆ เชื่อไหม เออ นี่ไง เจอแล้วหนึ่งตัว ยังไงครับผม อีนี่ เดี๋ยวก่อน ต้องระวัง ระวัง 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 อุ้ย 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 โอ้โห เยอะเกิน เยอะเกิน เดี๋ยว เดี๋ยวมันโดดใส่ละ นี่ไงครับผม ยังไงครับ นี่เนี่ยต้องโดน อุ้ย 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 นี่เนี่ยปาไป อุ้ย อุ้ย โอ้โห กดแช่ไม่ทัน แหย่นโคตรแรงมาก เออ ไอริฆ่ามัน อุ้ย แก ไอริโดนล็อกอะ แกระวังนะทุกคน เออ ยังไง เออ ตุยกันให้หมดเลย เรียบร้อย อุ๊ย อะไรครับ อีนี่มันหน้า เออ โดนไปให้หมดเลยนะครับผมนะ ห้าตัว เออ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งจบกันนะ ขอเข้าเฟรมก่อน ขอเข้าเฟรมด้วย อย่าพึ่งจบกันนะแก อุ๊ย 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 จะไปทันไหมเนี่ย เฮ้ย จะไปทันไหม โอ้ย ไม่ทันนะ อะไรอย่ารีบจบกันเก่งอ่ะ เพอเจอมากเลย โอ้ victory แบบสวยๆนะครับผม บ้าบอมาก นี่ ที่อย่างนี้นี่รีบจบกันไวซะเกินนะ พอกูตุยปุ๊บเนี่ย เออ เดี๋ยวขอดูคะแนนก่อนนะครับผมว่าเราได้เท่าไหร่กันนะครับผม ทำไมโหลดนานจังเลยอ่ะ เออ <chuckles> โอ้ย รอจนรากงอกแล้วเนี่ย ทำไมมันโหลดนานจังเลย อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เออ ทำต่อครับผม อีเวน โหลดนานเก่ง เออ เหรียญทอง ไม่ใช่เหรียญทองดิ เหรียญเงิน <chuckles> อุ๊ย triple kill ด้วย อุ๊ย อีเอลสุได้นี่หว่า เอลสุได้เก่งนะครับผมนะ เออ ให้เขาไปเถอะเนาะ ให้เขาไปเถอะ เขาแบบว่าเล่นดีอยู่นะครับผม เออ กดถูกใจก่อนนะครับผม กดถูกใจให้ทุกคนเลย ไหนขอดูหน่อยสิ อืม ขอดูคะแนนหน่อย สิบจุดเจ็ด โอ้โห ก็ถือว่า รองที่โหลนะเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมนะ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin ของ Veera นะครับผมจะบอกว่า Veera skin นี้เนี่ยถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมนะถ้าใครเป็น main Veera เนี่ยควรซื้อเก็บไว้อย่างด่วนเลยนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเปิดมารอบหน้าเนี่ยมันอาจจะสุ่มเหมือน อี ไวโอ กับ บีแจนก็ได้เนาะเออมันน่าจะแพงน่าดูเลยโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย วูบรรเลงเพลงบรรเลงเพลงให้หมดเออ